ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทนายตั้ม ไม่ขอโต้อาจารย์ปรเมศ โพสต์สอนเชิงทนาย ทนายที่ดีควรฟังมากกว่าพูด ดราม่าวงการนักกฎหมาย หลังอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุม อดีตอัยการ สอนเชิงทนายความที่ดีนั้น ควรจะฟังมากกว่าพูด และไม่ควรจะว่าความนอกศาล จนโลกโซเชียลจับโยงทนายตั้ม ที่ไม่ขอตอบโต้ แต่ระบุว่านับถืออาจารย์ปรเมศวร์เหมือนอาจารย์ เป็นคดีที่คนไทยให้ความสนใจตลอดช่วง สามถึงสี่ วันที่ผ่านมาสำหรับการตายอย่างปริศนาของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ นอกจากไฮไลท์ในเรื่องของนายชัยพลวิภาหรือลุงพลที่ตกเป็นผู้ต้องหาต้องยื่นหลักทรัพย์ประกัน หนึ่งจุดแปด แสนบาท ขอประกันตัวชั่วคราว แต่อีกคนหนึ่งซึ่งกำลังเป็นที่น่าสนใจก็คือทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนที่มีลีลาในการสัมภาษณ์ที่ดุดันจนกลายเป็นประเด็นต่อหน้าสื่อนั้น กระทั่งอยู่ดีๆอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมอดีตอัยการสำนักงานคดีอาญาธนบุรี โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่า ถึงเพื่อนพ้อง น้องพี่ทนายความ ทนายความที่ดี ต้องว่าความในศาลเก็บข้อมูลข้อเท็จจริง ไว้สู้ในศาลไม่เปิดเผย ข้อต่อสู้ให้ฝ่ายตรงข้ามล่วงรู้ไม่ว่าความนอกศาล เพราะคนตัดสินคดีคือผู้พิพากษาไม่ใช่ประชาชนและไม่ก่อศัตรูโดยไม่จำเป็นครับส่วนทนายความที่เก่งต้องมีคุณสมบัติ ดังนี้ นิ่งสุขุมลุ่มลึก ฟังมากกว่าพูดยิ้มเล็กมากกว่าโต้เถียงในทุกเรื่องสุภาพอ่อนโยนไม่ใช่ก้าวร้าวออกปากพูดเมื่อใด ต้องคมชัดลึกครับหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่นะครับสมาชิกโซเชียลก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากบางคนเชื่อมโยงไปถึงทนายตั้มว่าเป็นบุคคลที่อาจารย์ปรเมศวร์ต้องการจะสื่อให้ไปถึงหรือไม่คล้ายการสอนเชิงในฐานะนักกฎหมาย ล่าสุดนะครับทนายตั้มได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่าเห็นข้อเสนอแนะของอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมที่ไปออกรายการและโพสต์ถึงผม ขอบคุณที่สั่งสอนเรื่องการเป็นทนายที่ดีนะครับผมไม่ขอตอบโต้แค่อยากโพสต์ให้อาจารย์เห็นว่าผมทราบ คำแนะนำแล้วขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับอาจารย์เป็นผู้ที่ผมรักและให้ความเคารพเสมอครับ นอกจากนี้ทนายตั้มยังบอกบรรดาแฟนคลับว่าขอให้โฟกัสแค่เนื้อหาคดีของลุงพลเท่านั้น และขอความกรุณาอย่าโจมตีอาจารย์ปรเมศวร์ในเรื่องอื่นความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จับโป๊ะลุงพลทำหลานเสียชีวิตสรยุทธ์ไขปมจับโป๊ะลุงพล คดีน้องชมพู่หลุดพิรุธเพียบตั้งแต่ต้น สรยุทธ สุทัศนจินดา ไขทีละปม จับโป๊ะ นายชัยพลวิภา ลุงเขยน้องชมพู่ สาวน้อยวัยสามขวบแห่งบ้านกกอก พิรุธออกตั้งแต่หลานหายกระทั่งเจอตัว โดนหมายจับจนได้รับความเมตตาให้ประกันตัว ยังคงต้องติดตามกันต่ออีกยาวๆกับคดีน้องชมพู่ หรือเด็กหญิงอรวรรณวงศ์ศรีชาอายุสามขวบ ที่ล่าสุดคุณสรยุทธ สุทัศนจินดาผู้ประกาศข่าวชื่อดัง ได้ออกมาไลฟ์สดวิเคราะห์คดีน้องชมพู่ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ซึ่งเจ้าตัวย้ำว่าเป็นการติดตามข่าวนี้ในฐานะคดีอาชญากรรม คดีหนึ่งที่สลับซับซ้อนเท่านั้น ไม่ใช่การพยายามขยายความเป็นเซเลบของลุงพลแต่อย่างใด นอกจากนี้ยังมีนักข่าวช่องสามคนหนึ่งได้ลงพื้นที่ติดตามข่าวนี้มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่มีข่าว ซึ่งเธอได้ออกมาเปิดเผยกับคุณสรยุทธ สุทัศนจินดาว่า หลักฐานหนึ่งสำคัญในคดีนี้คือตำรวจพบว่าในปากของน้องชมพู่นั้นมีรอยช้ำ เหมือนมีใครอุดปากเอาไว้ ตอนที่น้องหายตัวไปนั้น คาดว่าน้องอาจจะโดนเอามือปิดปากจนหมดสติ แต่ขณะนั้นน้องชมพู่ไม่ได้เสียชีวิต ทีเดียวในทันที ทำให้ผู้ต้องหาเลยอาจจะตกใจ จึงนำร่างของน้องชมพู่ไปไว้ในกอไผ่ก่อน จากนั้นลุงพลจึงไปส่งพระ แต่เรื่องนี้ไม่มีใครเห็น เป็นแค่การคาดการณ์เท่านั้น อีกทั้งตอนนั้น ผู้ต้องหาอาจจะเข้าใจว่าน้องชมพู่เสียชีวิตแล้ว แต่ที่จริงนั้นน้องยังมีชีวิตอยู่ แต่อาการก็ร่อแร่ ไม่มีแรง เพราะก่อนหน้านี้น้องกินข้าวไข่เจียวหนึ่งคำ และกินน้ำตามไปนิดหน่อย จากนั้นผู้ต้องหาก็อุ้มน้องไปที่ภูเหล็กไฟ เพื่ออำพรางศพ ด้วยการถอดเสื้อผ้า ถอดรองเท้า เอาไปวางกระจายกระจายกัน พิรุธในเรื่องนี้คือ น้องชมพู่ยังถอดเสื้อผ้าเองไม่ได้ และหากพยายามถอดเองก็ต้องพันกัน แต่เสื้อผ้าที่ถูกถอดออกมา และรองเท้าที่วางเอาไว้ มันดูเรียบร้อยเกินไปที่เด็กสามขวบจะทำได้ หลังจากที่ลุงพลบอกว่า ตนไปรับไปส่งพระแล้ว เขาก็กลับมาที่บ้าน ตอนนั้นมีข่าวว่าหลานสาวนั้นหายตัวไป จึงมีการตามหาในหมู่บ้าน แต่ยังไม่มีการขึ้นไปหาที่ภูเหล็กไฟ เพราะน้องตัวเล็กคิดว่าไม่น่าจะเดินขึ้นไปบนนั้นได้ การตามหาแบ่งเป็นฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย ทว่าในกลุ่มผู้ชายที่ตามมาไม่มีใครเห็นลุงพล และมาเห็นลุงพลอีกทีคือบริเวณทางลงภูเหล็กไฟ ซึ่งคนที่เห็นก็คือเจ๊บุญมา ซึ่งเธอบอกว่าเห็นลุงพลในท่าทางเหม่อลอย ไม่ทักทายใคร เหมือนคนไม่มีสติ จึงเกิดคำถามว่าทำไมลุงพล ถึงขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ จากนั้นชาวบ้านก็หาจนมืด และประสาน ตามหมู่บ้านอื่นๆก็ไม่เจอ กระทั่งยายตุล คนหาของป่านอกพื้นที่บ้านกกอก ได้ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ เพื่อหาของป่ามาขาย หญิงชราเห็นรองเท้ากระจายไว้ จึงตะโกนถามว่ารองเท้านี้ของใคร เมื่อเห็นว่าไม่มีใครตอบรับ ก็เลยเอารองเท้าไปวางไว้บนโขดหินให้เป็นคู่ และ ลงมาจากภูเขา ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านตามสั่ง ต่อมายายตุลเล่าให้คนที่ร้านฟังว่าเจอรองเท้าบนภู คนในร้านก็บอกว่าหมู่บ้านข้างๆมีเด็กหายไปจึงได้พายายตุลมาพูดคุยและระดมกันขึ้นไปบนภูเหล็กไฟตอนกลางคืน พอใกล้จุดพบศพก็มีคนหนึ่งไปเจอกับรองเท้า และเป็นภาพของลุงพลที่เดินเลยไปเจอศพน้องชมพู่คนแรกในสภาพเปลือยกาย ฉับพลันนั้นเองลุงพลก็ร้องอย่างหนักปานจะขาดใจ ซึ่งมีเรื่องที่น่าสงสัยก็คือการที่ลุงพลบอกว่ามีคนทำให้น้องอดอาหาร จนเสียชีวิต และพยายามป้ายความผิดไปที่ชายคนหนึ่งที่ได้หายจากหมู่บ้านไป พร้อมกับบอกให้ทุกคนล้อมเขาเอาไว้ จากการกระทำดังกล่าวจึงทำให้เกิดความสงสัยว่าทำไมลุงพล ถึงรู้ว่าน้องอดอาหารจนเสียชีวิต ทั้งที่สภาพน้องเปลือย คำถามแรกที่ขึ้นมาในใจควรจะเป็นคดีล่วงละเมิด ไม่ใช่มองว่าน้อง โดนทำให้อดอาหาร รวมไปถึงการบอกให้ล้อมเขาเอาไว้ เหมือนหวาดกลัวแตกตื่น ว่าชายที่ลุงพลบ้วย ว่ามีความผิดจะหนีไปได้ ต่อมานักข่าวได้สอบถามว่าทำไมลุงพล ถึงคิดว่าน้องเสียชีวิตเพราะอดอาหาร ไม่ใช่เพราะถูกล่วงละเมิด ลุงพลก็บอกว่า คนในหมู่บ้านกกอกนั้นไม่มีใครทำแบบนั้นกับเด็ก และน้องหายไปแบบนี้น่าจะอดน้ำอดอาหารมาก ทั้งนี้ลุงเขยของน้องชมพู่ยังมีพิรุธในเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องของผมของน้องชมพู่ที่ถูกสับ และตกในรถของลุงพลจำนวน สามสิบหก เส้น ซึ่งเป็นลักษณะของเส้นผมแหว่งไป ลักษณะไม่ใช่การเอากรรไกรตัด แต่เป็นการสับผมกับดิน ต่อมาเมื่อผ่านกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์แล้ว ก็พิสูจน์ได้จนว่า เส้นผมนี้เป็นเส้นผมของน้องชมพู่ อีกทั้งจากการตรวจพิสูจน์ร่างน้องในตอนแรกที่โรงพยาบาล สรรพสิทธิประสงค์ ทางแพทย์ลงความเห็นว่าไม่มีร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศ แต่พอไปตรวจที่โรงพยาบาลตำรวจ พบว่ามีร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศ ซึ่งจริงๆแล้วการที่อวัยวะเพศนั้นมีร่องรอย เพราะเครื่องมือแพทย์ ที่ใช้ในการตรวจหา และพอลุงพลไปออกรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มกรรชัย และทราบผลการชันสูตรว่าน้องโดนล่วงละเมิด ลุงพลก็ร้องไห้อย่างหนัก ข้อสงสัยอีกอย่างคือเรื่องไทม์ไลน์ของลุงพลที่หายไป สามสิบแปด นาที ที่ลุงพลตอบไม่ได้ว่าหายไปไหน ซึ่งถ้าโดนถามย้ำๆก็จะให้คำตอบที่ไม่ชัดเจน บางทีก็บอกว่าทำอย่างหนึ่ง พอถามอีกทีก็บอกว่าทำอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งลุงพลก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องพูดความจริงที่เหมือนกันทุกครั้ง บางอย่างก็จำได้ บางอย่างก็จำไม่ได้เหมือนกัน ด้านนักข่าวก็เคยถามลุงพลว่า จะเป็นอย่างไร ถ้าสมมุติว่าหมายจับออกที่ลุงพล และมีร่องรอย DNA ของลุงพล ในนั้นเขาก็ตอบว่าวันนั้นเขาทั้งร้องไห้ทั้งเหงื่อออก อาจเป็นไปได้ที่จะมี DNA ของตนเองนั้นตกลงบนตัวน้อง แต่เมื่อไปถามผู้เชี่ยวชาญว่าในเหงื่อมี DNA หรือไม่ ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าไม่มี แต่หากเป็น ขี้ไคล หนังกำพร้า ถึงจะมีในขณะที่เมื่อนักข่าว ไปถามผู้ต้องสงสัยคนอื่นว่าจะเป็นอย่างไรถ้าโดนหมายจับ ผู้ต้องสงสัยคนอื่นยืนยันว่าตนไม่มีทางที่จะเป็นผู้ต้องสงสัยแน่ๆ เพราะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ถ้ามีหมายจับต้องเป็นการจับแพะอย่างแน่นอน นักข่าวสาวของช่องสามยังบอกอีกว่ามีช่วงหนึ่งที่บ้านกกอกนั้นแตกกันไปเลย ทั้งแม่น้องชมพู่ป้าแตนน้าต่าย สิ่งที่เคยเป็นบ้านกกอกก็ไม่เป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป เนื่องจากได้รับผลกระทบจากกระแสข่าวนี้ทำให้บางบ้านมองหน้ากันไม่ติด ถึงขั้นนำสังกะสีมากั้น จากที่แต่ก่อนนั้นเคยกินข้าวร่วมกันตามปกติ ขณะที่บ้านแม่น้องชมพู่นั้น จะอยู่กับน้าแต่น้าต่าย ซึ่งกลายเป็นว่าแม่น้องชมพู่ต้องอยู่คนเดียว และมีความไม่เข้าใจกันระหว่างพี่น้อง นักข่าวเคยมีการถามกับคุณตาน้องชมพู่ ว่าทำไมถึงมีการเลือกข้างลูกสองฝ่าย ซึ่งคุณตาบอกว่าต่างคนต่างทำมาหากิน ต้องรอเวลาให้กลับมาคุยกันเอง ด้านสรยุทธ์บอกว่า ตอนนี้ถือว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ แต่เมืองไทยก็ไม่เคยเห็นปรากฏการณ์ที่ผู้ต้องหามีแฟนคลับ อีกทั้งยังเป็นเซเลบมาก่อน การนำเสนอข่าวเรื่องนี้ของช่องสามนั้น อาจจะน้อยกว่าปกติ ทั้งที่นักข่าวต้องไปทำข่าวมาเยอะ ซึ่งนักข่าวก็ไม่ได้น้อยใจอะไร แม้จะติดตามข่าวมาตั้งนาน โดยการนำเสนอข่าวลุงพลนั้น ต้องบอกว่าเราไม่ได้นำเสนอลุงพลในฐานะของเซเลบคดีฆาตกรรม การที่เสนอข่าวว่าลุงพลไปกินข้าว โงเห้งเป็นอย่างไร ไปห้างแล้วห้างแตก ขายอาหารเสริม แต่เราก็กำลังเสนอคดีอาชญากรรมของเด็กคนหนึ่ง ตนมองเรื่องนี้เป็นคดีอาชญากรรมคดีหนึ่ง อย่างไรก็ตามผู้ประกาศข่าวชื่อดัง ยังบอกทิ้งท้ายอีกว่าประเทศไทย ประเทศนี้ ไม่ใช่ต้องนำเสนอแต่เรื่องวัคซีนหรืองบประมาณ แต่เราต้องจัดสรรสัดส่วนของรายการ หากรายการไหนอยากจัดรายการแล้ว ให้น้ำหนักข่าวที่ลุงพลก็ว่าไป เราก็ไปว่าเขาไม่ได้ แต่รายการของตนนั้นจะให้น้ำหนักไปที่เรื่องของวัคซีน เรื่องของคนในสังคม แต่หากวันไหนมีการจับกุม ก็อาจจะให้น้ำหนักข่าวลุงพลมากขึ้นไปหน่อย ซึ่งมันไม่มีอะไรที่มันขาวหรือดำ ร้อยเปอร์เซ็นต์